สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกม Hill Climb ภาคสองไปนะครับเราตอนนี้เราใช้รถนักเรียนนะครับนี่แซงมาแล้วนะครับข้างหน้าเลย ไงล่ะไงล่ะนี่เรามาประเทศไทยนะครับเราประเทศไทยนำโด่งโอ้ยมีมีวัวด้วยมีวัวด้วยนะครับอันนี้เป็นภาคสองนะภาคสองนะภาพจะสวยกว่าภาคแรกนี่ไง โอ้ยแซงนำโด่งเลยเอ้ยมีบ้านมีบ้านโอ้ยน้ำมันครับน้ำมันครับเก็บน้ำมัน ฟู เป็นไงนะครับเป็นไงโอ้ยเข้าเส้นชัยนะครับ ชนะนำขาดเลยดูสิ อันนี้เราแข่งกับคนอื่นได้นะ นี่คันหลังก็ตามมาอ่าเราก็มาดูด่านถัดไปกัน อ่าเน็กมานี่นะครับเป็นไงล่ะ แข่งแบบลีกอ๋อมันมีแข่งแบบต่อเนื่องหนึ่งสอง let's go อ๋อเมื่อกี้ผมลืมสอนนะววิธีการออกตัวให้เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวจบตานี้ก่อนแล้วกัน ไปเลยนะครับ ฟิวเก็บน้ำมันครับเก็บน้ำมันเก็บเก็บน้ำมัน ยกล้อได้ด้วยนะยกล้อฟิว แต่อย่ายกแรงครับยกแรงนี่หงายรถพังเลยนะ นี่นี่ มันมีแค่สองปุ่มนะก็คือปุ่มเดินหน้าคือปุ่มฝั่งฝั่งซ้ายนะแล้วตัวนี้ก็คือถอยหลังนะครับเอาไว้สำหรับเบรกนี่ขึ้นที่หนึ่งนะครับ ก็ได้สามคะแนนนะที่หนึ่งจะได้สามคะแนน ไปต่อมีกี่สนามเนาะนี่ตอนนี้ผมได้หกคะแนนแล้วนะนี่ผมธงชาติไทย ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับมันน่าจะเป็นโฆษณาปั๊บอ่ะเราปิดไปก่อน อ่าทีนี้ครับเราก็เขาบังคับนับให้เรากดตรงนี้ นี่เราเป็นแรงบอลนะเป็นแรงบอล อ่าทีนี้เราจะแต่งรถกันดีกว่าเรามาแต่งแต่งรถกันก่อนดูนะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับมีแอดเพื่อนมี shop โอ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะดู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 นะ ปึ๊บอ่าลองกดดิอันนี้กดไม่ได้นะเดี๋ยว ครับนี่ เลสนี่เราเข้ามาที่เรามาซื้อรถดีกว่านี่ตรงนี้จะซื้อรถได้นะมีหลายคัน เราจะเริ่มตั้งแต่คันแรกเลยนะ นี่คันแรกเริ่มต้นมันจะเป็นคันนี้นะครับนี่แบบนี้เลยคันแรกนะแล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะผมก็นี่เวลาอัปเกรดก็จะเสียเหรียญอย่างนี้ อันนี้คืออัปเกรดฟรีได้อัปเกรดฟรีดูต้องดูคลิปวิดีโอนะถึงได้อัปเกรดฟรีนะแต่ผมไม่อยากดูนะผมก็เลยอัพแบบนี้ไปเลย อ่ะทีนี้เราจะมาเอา คันไหนดีเราเปลี่ยนคันบ้างนะครับอันนี้รถบิ๊กบิ๊กฟูดเฮ้ยอันนี้รถรถอะไรนะเขาเรียกว่ารถรถตักดินนะอ่ะ อันนี้รถมอเตอร์ไซค์วิบากเอ้ยมอเตอร์ไซค์วิบากก็เท่นะเดี๋ยวเราซื้อไว้ก่อน นี่รถ buggy นะ buggy สามหมื่นซื้อไว้ซื้อไว้โอ้คันนี้ตั้งแปดหมื่น ซื้อคันไหนไว้ดีนี่คันนี้ซื้อไว้อีกครับเรามีตังค์เราต้องซื้อไว้ทุกคันนี่ซื้ออีกซื้ออีกคันไหนอีกโอ้รถ อันนี้น่าจะเป็นรถ monster truck นะอาจจะไม่รู้ว่ารถประเภทไหนแบบเอาไว้ขับเข้าไร่เข้าสวนอันนี้เป็นรถ เครื่องยนต์ดีเซลเป็นรถกระบะยกยกสูงนะครับนี่มอเตอร์ไซค์ chopper ไซค์ chopper เราใช้คันนี้ดีกว่าแล้วเราก็อัปเกรดนะครับนี่ อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดเฮ้ยอัปเกรดเครื่องเครื่องดีกว่านี่เอาเครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์นี่เครื่องยนต์ให้แรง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 นะเครื่องยนต์อ๋อ ยางยางเราต้องอัพอัปเกรดยางไปสักหน่อย ยาง อ่าประมาณนี้ประมาณนี้อ่าอ่ะโอเคเท่านี้พอนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันจะแรงขนาดไหนไป let's go อ่านะครับสนามแรกอ่ากดเตรียมตัวออกเนื้อนี่ครับมันจะมีขีดเขียวๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ ถ้าเราจะออกออกตัวแรงๆเราต้องออกตัวเขียวๆนะครับนี่แค่กดเดินหน้าครับบังคับแค่สองปุ่มเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับเก็บเหรียญไปด้วยอู้ โหแรงแรงแรงอันนี้ยังไม่ได้แต่งเต็มนะเนี่ยโอ้โหดูชนะชนะขาดเลยไหนไหนลองลองลองรอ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 เฮ้ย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 เดี๋ยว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 รถคว่ำเดี๋ยวรถคว่ำรอศัตรูสินี่มาครับมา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 แข่งกันนะรอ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 หน่อยรอหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราชนะขาดเกิน ฟิว โหนี่ขนาดล้อเนี่ยดู เราต้องเข้าที่หนึ่งอ่ะนี่ที่หนึ่งเราก็ได้สามคะแนนถ้าที่สองได้สองคะแนนแล้วก็ที่สามได้หนึ่งคะแนนนั่นเอง อ่ามา อันนี้สนามเดิมมะเนี่ยเอ้ยสนามเดิมไม่มันแล้วเนี่ยนี่นี่ดูตรงเขียวๆเห็นไหมเห็นไหมเรากดเร่งปื๊ดนี่จะออกตัว perfect นะแล้วก็พุ่งมันจะพุ่งได้ไกลกว่าการกดค้างนะ นะ ตรงเขียวๆตรงนี้นะตรงที่มันเป็นเรือนไม้ครับมันมันมันจะมี มีขีดเขียวๆอยู่ เหมือนเกมไอ้ drag ทางตรงนะครับใครเคยเล่นเกม drag drag ทางตรงก็น่าจะรู้นะว่ามันจะมีไอ้ตรงขีดเขียวๆนะเพื่อให้เข้าเกียร์ perfect นั่นเอง นี่สนามที่สองนะครับก็ได้ไป แต่เราอยากเปลี่ยนเป็นสนามอื่นแล้วแล้วบ้างอะทำไงดีอะ เออทำไงดีอะนะ ปลดล็อกยังไงอะนะ อันนี้เปิดอ่ะเราต้องเปิดก่อนแล้วก็แล้วกัน ได้อะไรบ้าง ผมก็ยังไม่ไม่เคยเล่นนะ นี่ใช้เวลาสามชั่วโมงอ๋อถ้าดูคลิปวิดีโอก็เปิดได้เลย เฮ้ยเราเราลองซ่อมแซมรถด้วยเนี่ยมีระบบซ่อมแซมด้วย ปึ๊บ เสร็จนะอ๋อระบบเขาจะแนะนำนะครับ นี่ อันนี้แหวนเหรอ อันนี้อะไร อ๋อนี่เราสามารถอัปเกรดขึ้นอัปเกรดลงได้ นะ ไปเดี๋ยวถอยหลังมาก่อนนะ อ่าเรายังไม่เอานะครับตรงนี้ นี่ไงด่านโอ้โห เห็นไหม ด่านมีเยอะเลยครับ ดูสิโอ้ยดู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 เราต้องเล่นปลดล็อกไปเรื่อยๆอ่ะอาจจะลองเล่นต่อแล้วกันอ่ะปื๊ด อ๋อมีสามสามสนามเมื่อเมื่อกี้เราเล่นด่านนี้ใช่ไหม นี่เราเล่นด่าน เราเล่นด่านนี้นี่อันนี้ด่านแรก นี้ด่านที่สอง ชนะไปแล้วนะ อ่ะลองเล่นด่านด่านด่านนี้อันนี้แข่งสองรอบ นี่เวลาเราทำไว้ยี่สิบห้าอีกอันหนึ่งยี่สิบเจ็ด อันนี้เรายังไม่ได้เล่นนะเนี่ย เห็นปะ มันก็ต้องเล่นสิไป เมื่อกี้แข่งแค่สองรอบนะมาครับทีนี้เตรียมตัวอ่ะเตรียมตัวออกตัวดีๆให้อยู่ตรงเขียวๆนะกดเร่งๆไปปื๊ดอือหือ perfect ก็ไม่รู้เมื่อกี้ผมลืมสังผมลืมสังเกต อ๋ออันนี้มันมันมันจะยากขึ้นครับ มันจะยากขึ้นเรื่อยๆฟู้โหแรงเกินน้ำมันไม่ได้เก็บเลยอ่ะดูดู นะ ปูดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ถึงเส้นชัยอ่ะดูสิบวกแค่หนึ่ง เมื่อกี้พลาดนะครับผมพลาดผมพลาดมา เหลืออีกสองสนามครับมันเป็นการแข่งแบบเก็บแต้มไป ออกตัว perfect หนึ่งสองสามปื๊ดนี่ครับ perfect start เป็นไง ระวังมันหงายเราต้องประคองด้วยการกด เดินหน้าถอยหลังไป ปื๊ดเอ้ยเฮ้ยอย่างหงายนะครับเราต้องเป็นนักแข่งจากประเทศไทยนะครับต้องมาคว้าแชมป์โลกให้ได้ นะครับ มีคนอินเดียนะครับสองคนแล้วก็คนฝรั่งเศส ปื๊ดเรียบร้อยนิ่มๆครับนะ หนึ่งแต้มบวกอีกสามแต้มก็เป็นสี่แต้ม เป็นไงครับ อ่าตอนนี้มีสี่แต้มเสมอกันสองคนนะครับทีนี้เราก็ตัดสินเลยตัดสินครับสนามนี้ปืดปืดปืดไปแล้วนะครับปืดนี่สนาม เอออย่าคว่ำนะครับอย่าคว่ำถ้าคว่ำเราไม่ได้แชมป์เลยนะครับไม่ได้แชมป์แล้วมันก็ไม่ปลดล็อก ใช่หรือเปล่า ฟิว โอ้โหถ้าเราใช้รถแรงกว่านี้ล่ะเดี๋ยวผมตาหน้าผมลองใช้รถแรงกว่านี้ดีไหมสักตาหนึ่งแล้วกัน ฟิว โอ้โหได้แชมป์ครับอือหือเป็นเจ็ดแต้มครับ เจ็ดคะแนนครับนี่ดูโอ้โหเป็นไง ได้แชมป์ครับ สนุกดีนะมันก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนี่แต่มันจะมีโฆษณาขึ้นในบางช่วง แล้วก็รอโฆษณาแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรครับแค่ประมาณไม่ถึงสิบวิ พอโฆษณาถึงสิบวิปุ๊บแล้วก็แค่กดปิดนะครับ ปิดกากบาทไปเสร็จเรียบร้อยนี่นะ แต่มันยังไม่ปลดล็อกอันนี้นะ เห็นปะด่านแรกแสดงว่าเราทำด่านแรกยังไม่ได้ใช่ไหมครับ อืมอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองมา ทำการดูรถให้หมดดีกว่านี่เราเรามาดูรถกัน อันนี้เล่นผ่านผ่านไปแล้วนี่เหลืออีกสนามหนึ่งครับที่เรายังไม่จบเนี่ยทีนี้เรามาดูรถกันก่อนที่จะจากไปเดี๋ยวอันนี้อันนี้มีรถถังเนี่ยอ่ะผมก็สามารถซื้อได้ผมซื้อได้ทุกคันนะครับ และนี่ก็รถเอาไว้ขี่บนหิมะ นี่อันนี้รถ ล้อเดียวซื้อซื้อซื้อให้ครบเลยผมซื้อให้ครบเลย นี่เอ้ยอันนี้รถแข่ง เฮ้ยอันนี้ก็รถรถแดกทางตรงใช่ไหมฟอร์มูล่าวันเนี่ยนะเขียนฟอร์มูล่า อันนี้ก็โอ้ยมอเตอร์ไซค์คันนี้เท่เท่ลองเอาไปวิ่งสักรอบดีป่ะเนี่ยนี่อันนี้รถสำหรับขึ้นไปดวงจันทร์ อันนี้ก็รถ โอ้ยแสนหนึ่งแต่งโอ้ยอยากลองขับอันนี้สักสักตาหนึ่งขอขับสักตาหนึ่งได้ไหมโดยที่ไม่ต้องแต่งดูว่ามันจะแรงขนาดไหน อ่าโอเคไหมไปเตรียมตัวหนึ่งหุยถ้าทางแรงอ่ะดูบึนบึนบึน perfect ไป ฟิว โอ้ยหมอบด้วยมีมีหมอบด้วยดูดิมีหมอบด้วย มีหมอบมีหมอบเป็นไง อ่าฟิว ไปปั๊บหมอบหมอบหูชนะขาดแล้วเนี่ยดูสิ ฟิวโอ้ย อ่ะ อ่ะเอาอีกสนามหนึ่งไหมอ่ะพอพอพอ โอ้ยอย่างนี้เราก็ลบไปดิเสียตังค์ด้วยอ่ะเราแข่งแค่ยี่สิบวิเอง ปื้อ perfect start ไป let's go อือหืออย่าอย่าคว่ำนะอือหือตามมาติดติดตามมาติดติดตามมาติดติดอืมนำโด่งแล้วนำโด่งแล้วอ๋อมีน้ำมันมีน้ำมัน มีน้ำมันเยอะ โอ้โหเก็บเหรียญเฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้โห แม่นะโอ้ยเย้ที่หนึ่งครับ เป็นหกคะแนน เอ้ยยังมีอีกทีนึงเอาไม่เป็นไรเอาเอาให้จบไปเลยบึนบึนบึน perfect start ดูสิครับว่าจะปลดล็อกด่านให้เราหรือเปล่าเฮ้ย อย่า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 ผมตกใจหมด นี่นะครับพันซีซีนะครับบอกให้ รถผมตัวพันนะครับตัวพันแต่ก็จบเร็วดีครับมันไม่ถึงกับนานนะนี่เราแค่ประคองรถนะครับแล้วก็แต่งรถไปเรื่อยๆเย้นะครับเขาจะฉายแล้วเรียบร้อยนะครับก็เก็บเก้าคะแนนเต็มนี่ได้ ถ้วยนะครับได้เหรียญได้เหรียญทองนะครับ นี่ด่านนี้ก็เคลียร์ เคลียร์เรียบร้อย แต่มันยังไม่ปลดล็อกอ่ะ อืมเราต้องไปเปิดของหรือเปล่า ผมอยากรู้วิธีปลดล็อกเหมือนกันนะไม่รู้มันปลดล็อกยังไงนะถ้าใครรู้วิธีการปลดล็อกด่านก็อย่าลืมเม้นบอกผมด้วยนะครับ อืม อ่ะผมใช้เพชรซื้อเลย ปึ๊บ ปลดล็อก ใช่ไหม ปึ๊บอ่าใช้เพชรใช้เพชรปลดล็อกเลย ปึ๊บ สนุกอะนะ ยังไงต่อ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะแรงเหรอแรงของเราเหรอ เฮ้ยเราก็ชนะแล้วนะสามด่านเลยเนี่ยทำไมไม่ปลดล็อก เออ นี่แหละเนี่ยมันล็อกอยู่อะ ล็อกอะ อยากเล่นด่านอื่นเรื่อยๆแล้วอะ โอเคงั้นสำหรับวันนี้นะครับผมก็เอา เกมรถแข่งไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าผมหาวิธีปลดล็อกได้ผมก็จะมารีวิวใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วกันโอเคนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกับปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวเกมใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย